นั่นแหละมันไกล
เราเจอจิงโจ้หนึ่งตัวนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู
ดูมันมองเราเป็นตาเดียวเลยค่ะ
มันจะกระโดดหนีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวซูมให้ดูนะ ดูดิ มันมองแบบเป็นภัยหรือเปล่า เป็นภัยกับฉันหรือเปล่า มันมองแบบ อยู่เป็นใคร มันทำอะไร โอ้ มีเสียงรถไฟด้วย โอ้ สวัสดีเพื่อนฝูง <laughs> เคี้ยว
โดดกันหยองหยองหยอง
เออ มันหนีแล้วละมั้ง หัวหน้าฝูงอาจจะพาหนีก็ได้นะ มีทั้งจิงโจ้ วานาบี้ แล้วก็ ม้าด้วยนะคะ อันนี้อยู่เป็นแบบไม่มีเจ้าของนะ ม้าก็ไม่มีเจ้าของ มันก็จะอยู่กินหญ้าสืบพันธุ์คลอดลูก มีลูกวนไป แล้วก็จะอยู่แถวแถวทุ่งตรงนี้นะคะ เนี่ย มันก็จะอยู่ อย่างตัวนี้นะคะ มีลูกน้อยเบบีอยู่ในกระเป๋าด้วย